สวัสดีพี่น้องประชาชน
เหมือนเลยอ่ะ
ทำไม ตบมือทำไม ชอบหรือไม่ชอบอะ ไอ้ห่าดิมาทุ่มด้วยโพเดียมอะไรวะ
อ้าว เขาไปทำอะไรผิดล่ะครับไปทุ่มเขาด้วยโพเดียม
เบื่อนักหนาถามเลยน้ำมันแพงน้ำมันแพง
เอาแล้วน้ำมันแพงเลยทำยังไงล่ะครับผม
แพงมาก
ปั่นจักรยานเนี่ย อะไรวะ
ท่านครับแล้วมันมีอะไรโครงการเดียวเองคนอะไรล่ะอะไรบัตรคนจนน่ะ
บัตรคนจน
จะมีแบบโครงการต่อเนื่องไหมเนี่ย
นี่ไงนะ
บัตรอะไร
ไม่ได้ก็เรียกร้อง พอผมมีโครงการให้
ครับ
นะก็เรียกร้องกันอีก บัตรคนจน
ใช่
ผมทำให้แล้วไงปีเนี้ย ปีหน้าผมจะแจกบัตรขอทาน
ดี อ้าว
มีสโลแกนไหมฮะ โอ้น้องสาวพ่อไวพจน์ขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยเพิ่งจะรู้ว่าน้องสาวพ่อไวพจน์ชอบท่านประยุทธ์
เขาไม่ได้ชอบนะเขาชอบพวกเรา
อ๋อ
ชอบพวกเราพูดทำไมเนี่ย
ขอบคุณมากนะ
มาอีกแล้ว
อุ้ยมาอีกแล้ว
อันนั้นน้องสาวพ่อไวยพจน์
อะไรนะครับ
อ๋อ
จ้างประยุทธ์ออก
101
ท่านครับ
เป็นไงเนี่ย
นี่ท่านมีค่าเพียงแค่เงิน100 เดียว แบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับท่าน
ไม่สนใจอะไรหรอกผมอะ ให้ออกก็ไม่ออกนี่งั้นทำไม หัวเราะอะไร เพื่อนเล่นไงวะ
ใจเย็นครับท่านท่านครับมีคำถามจากสื่อมวลชนครับ
ท่านครับ
ถามไป
พอดีว่าช่วงนี้ราคาหมูมันแพงมากเลยครับต้องยังไงบ้างครับต้องทำไงบ้าง
อะไรนะ
ราคาหมูแพงครับ
แดกอย่างอื่นไอ้สัตว์
แล้วเขาจะไปกินอะไรล่ะ
อ้าวก็รู้ว่าหมูแพง แล้วพี่กินอะไรฮะก็กินว่านี่ไงนะเขาอยากให้พี่น้องประชาชนลูกจริงๆกันนะ
พูดอะไรพูดอะไร
มึงพูดเหมือนตัวจริงมากพูดไม่รู้เรื่องเลย
พูดอะไร
ค่อยๆพูดครับท่าน
ท่านไหวไหมเนี่ย
ไหว
ไหวนะครับ
นะครับก็ให้พี่น้องประชาชนสู้กันต่อไป
สู้นะครับผม
อย่างที่เขาว่า
ว่า
ว่า
สามัคคีคือพัง
นะ
พลังครับ
สามัคคีคือพลัง
ถ้าพังนั่นเป็นบ้านมึงครับผม
ครับ
ตอนนี้ประเทศกำลังโอเคแล้ว
โอเค อะไรคือประเทศโอเคท่าน
โอเคแปลว่าอะไร
ตกลง
ตกลงไงไม่มีขึ้นเลยเฮีย โอ้โหคนเยอะด้วยถ่ายวิดีโอด้วย
ก็ใช่ไงครับ
ตอนนี้ถ่ายทอดสดทีแรกคนดูประมาณ 400 6,000 กว่า
ไลฟ์ และตอนนี้ หนึ่งในนั้นคนในสภา นะ
ท่านครับ
ผมไม่รู้แหละยังไงก็ผมก็เอาแขกไปด้วยแหละ
ฮะ
เอาใครไปนะฮะ
เอาแขกไปด้วย
จะเอาเขาไปทำอะไร
เอาไม่รู้อ่ะเวทีใครไม่รู้งานใครกูก็เอาคนที่เป็นเจ้าของงานไปด้วย ขอบคุณครับพี่น้องประชาชน
ครับผม
ใครอยากให้ผมเป็นนายกต่อ ขอเสียงหน่อยครับ โอ้ยเฮียพลังเงียบเยอะเลย
ขอใหม่ขอใหม่ที่ท่านขอใหม่
มารอดูใช่ไหมวะ
พลังเงียบท่านอาจจะหมดพลังงานขออีกทีก็ได้ครับ
อีกทีนะ
ครับผม
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายผมเป็นคนอย่างนี้แหละ
เขาไม่ได้เขินไม่ได้อายครับ
ทำไม
แต่เขาไม่ชอบ
ไม่ต้องย้ำใคร อยากให้ผมเป็นนายกอีกหนึ่งสมัย ขอเสียงเลยครับ โอ้โห ไอ้เฮียเงียบทั้งสุพรรณ
ท่านครับ
เอาแค่นี้พอ
ผมมีอะไรจะบอกท่าน
อะไร
รอบแรกที่ท่านถามไป
อืม
คนที่ปรบมือ
อืม
ผมชื่นชม รอบสองท่านถามอีก
เออ
สงสัยคนที่ตบรอบแรกคงรู้ตัว
อืม
หุบมือก็ไม่ทัน
จะง้างอยู่แล้ว
เดี๋ยวมีคำถามหนึ่ง
อีกคำถาม
อะไรอ่ะ
อีกคำถามนะ
ครับ
ถามเลยครับท่าน
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย
ครับผม
ออกเสียงกันตามสบาย
เชิญเลยครับ
ใคร อยากให้ผมออกขอเสียงหน่อยครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทนอยู่ได้ไง
ใครจะไปทนอยู่
ไอ้เกลียดกันทั้งสุพรรณเลย